6มาแล้วไม่ต้องไปผ่า
รวบได้
2
ได้
อ่ะ
ขอพูด ไม่
<laughs>
เธอมาร่วมก่อนร่วมได้แล้วแต่
625พะนะโอ้อาสาธุ
แล้วก็ ร่วม ที่เจอก่อนแล้วค่อยไปร่วมคอ
ไปเราไปหาปู่กับย่ากันค่ะ
ไปตั้งวัดเองนะ
625นะคะ
เรื่อง ถูกต้อง
625 925 625 925
เอง อันดับที่เที่ยวว่าที่รู้ดีไป
อันนี้โรงทานน้ำส้มมาถึงแล้วนะคะจากบ้านฮักบอสน้อยอาอายค่ะ
ร่วมกับบ้านฮาบอลน้อยอาไอค่ะ
หมดเไป <laughs> ถ้าได้บอกว่าเหรอ
ที่หนึ่งตัวรางวัลที่หนึ่ง
ปูไหนอ่ะอ่ะ น้องมิลิน
สูงขอให้โชคดีนะติดตัวรางวัลที่หนึ่ง
เห็นน้องมิลินทำบุญนะคะ
นะ 100 บาทนะ100 บาทนะครับ เข้ามาใกล้ๆ อย่าเพิ่งร่วง
อันนี้คือตักบาตร 108 ตักบาตร108
เอามือจับไม่ไข่ทุกคน แล้วกล่าวตามพ่อตามนะไอ้ไข่เอ้ย ไอ้ไข่ลูกพ่อ ไอ้ไข่ลูกแม่ หล่อจริงๆแล้วลูกนะ พ่อกับแม่รักไอ้ไข่นะ ไอ้ไข่รักพ่อรักแม่ด้วยนะ รักพ่อแม่ให้เกิดบุญ เกิดกุศล เกิดสติ เกิดปัญญา เกิดวาสนา ให้กับพ่อกับแม่ ร่ำร่ำรวยรวย สวยสวยงามงาม ข่าวตกกระเป๋าตัวเองที่สบายอยู่ทุกคนเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยโอ้ป้าหารวยจงบังเกิดกับพ่อกับแม่ด้วยเถิดไอ้ไข่ลูกพ่อ หล่อจริงๆนะลูกนะทั้งหล่อทั้งเก่งว่าเป็นตัวก็ว่าลูกว่าปากแยกด้วยจริงไปเป็นตัว อ่ะไปยืนตรงหน้าองค์พระศิวลีต่อ นะประนมมือขึ้น แล้วอธิษฐานจิตอธิษฐานใจให้ดีๆ เปิดคิดว่าตัดกับไข่แล้วมาขอโชคขอลาภกับองค์พระศิวลีจะได้มีโชคใหญ่ๆเพราะองค์พระศิวลีเป็นองค์พระแห่งการโชคลาภ ขอเองก็ได้ถ้ารู้จักคาถาขอแต่ส่วนมากคนไม่รู้จักพระผ่านก็เลยได้มาขออธิษฐานจิตอธิษฐานใจให้ดีๆ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมสิทธิประสิทธิสัพพะสิทธิประสิทธิเมมหาลาโภสาธุสาธุสาธุสีวลีจะมหาเถโรเตวตานะปปุชิโตสระโหปัจจยาติเทสีวลีจะมหาเถโรยักขาเทวาชิปุชิโตสระโหปัจจยาติเทสีวลีจะมหาเถโรอหังวันทามิตังสัทธาสีวลีเทระสักคุณนังสวัสดีลาภังพระวันตุเม วันนี้ ลูกหลานทั้งสามท่านมาขอโชค มาขอลาภ
เอาที่เติมน้ำมันตะเกียง
มาขอพร มาขอบารมีขอองค์พระศรีวลีช่วยเปิดสติเปิดปัญญาเปิดบุญเปิดวาสนาให้กับลูกกับหลานเปิดดวงจิตเปิดดวงใจเปิดดวงแก้วดวงตาของลูกของหลานทั้งสามท่านนี้ให้สว่างไสว พื้นชูใหญ่ๆแก้วแหวนเงินทองก็ให้ไหลเนื้อนองไหลมาเทมามานิมามะมะอะอุมะอุมาไหลมาเทมามาเข้ากระเป๋าของลูกของหลานให้ลูกหลานได้เป็นเจ้าข้าเจ้าของเงินหมื่นเงินแสน เงินล้านเงินหลายหลายล้านที่ลูกหลานปรารถนาเอาไว้ขอจงเป็นไปด้วยความสำเร็จสำเร็จสำเร็จดังที่ลูกหลานหวังเอาไว้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ มีปัจจุปัจจัยเท่าไหร่ก็ได้ ใส่บาตรให้องค์พระศิวลีมาขอโชคขอลาภจะได้มีโชคใหญ่ๆนะคะ ขออนุโมทนาสาธุ เสร็จแล้วเอาธูปไปจุดที่ตะเกียงแล้วก็ปักที่หน้าองค์ปู่ศรีสุโธแล้วอยากเอาเรื่องไหนไอ้ไข่มาร่วมได้ ไปขอโชคกับองค์ปู่เจ้าก่อนนะครับ
หากท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ หากท่านเป็นสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ สาธุอธิษฐานแล้วก็ยกขึ้นมาถวายได้เลย นั่งถักกันนะวางไว้ไว้พานนะ
แบบเลย
ต้องก่อนนะ
หนูไปเอาถุงมาสองอันหมด เดี๋ยววิ่งไปด้วย
พร้อมแล้วตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
ใครลืมผ้ากับของเล่นกระเป๋าตังค์อยู่นี่นะคะ
จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
อยากมาไหวปูมาลูกมาจุดธูปเทียนทั้งนี้มาลูก
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมา
จุดฝั่งโน้นไปจุดฝั่งโน้น จุดตามจุดแล้ว
เตภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง
ปักธูปข้างนอกเลยค่ะลูก
ภา
ธูปข้างนอกเลย
ลัง สาธุสาธุสาธุ
สาธุค่ะเดี๋ยวรอย่าปานนะคะย่าปานกับยายหากับแคนกำลังมา
สาธุ ท่านขอเรียนความน้ำเดือดร้อนใจ นี้เราทุกคนจะได้จิตใจในแบบว่าต้องมาปรารถนา
ปักธูปเลยค่ะ อย่าลืมเด้อเลข
ทุกสิ่งทุก
อย่าลืมเด้อฟุตบอลเสี่ยงโชคนะคะ625หรือว่า925ได้อพี่น้องเด้อ
อย่าง ขอบคุณมากครับ
<laughs> สาธุค่ะ ให้อาหารปลาเหรอคะเดี๋ยวไม่ใส่รองเท้าลูกร้อนไหม เอาไปอาหารปลากันก่อน ปักเลยค่ะเดี๋ยวมา
ต้องให้ฟรีเด้
ยายลำแล้วใจดีแค่ยังนี่
ยายตูต้องให้ฟรีเด้
ฟังดูยายร้านว่ายายตู่ต้องให้ฟรีป่ะนะ <laughs> อะไรค่ะเอาทางมาใส่เอาทางมาใส่ ไม่เคยเห็นจักเจียเหมือนมามีไหม หยอดตู้เลยลูกหยอดตู้ไปค่ะ นะคะอันนี้ ถึงสิ เหยียบง่ายลูกเหยียบขึ้นมา หยอดตู้ไป มา เอาขวดคู่มายายเอากระถางมา หยอดไปแล้ว100 บาทเอามาแม่ เอาถังมาใส่อาหารป่านี่แม่ โอ้ยยายตื่นเต้นเฮ็ดหยัง <laughs> เอามา จะไป สาธุค่ะไป มิลินไปไหนล่ะ เดี๋ยวรอน้องด้วยลูกรอน้องด้วย แม่มายุรีนะคะ